นี่คือวัดพระธาตุ ผาซ่อนแก้วนะ
อย่างเขามาเนี่ยขายไปยัง
กับการเดินทางทริปนี้ นำรถไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอชุมแพ สะพานห้วยตอง จะถึงมือลูกค้าแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่อำเภอคอนสาร ที่ปั๊ม บางจากคอนสารเหลืออีกแค่ไม่กี่กิโลเมตรอีก 6-7 กิโลเมตรก็จะถึงลูกค้าแล้วนะครับ คันนี้รถช่างเนตรนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าช่องดีมีสาระช่องทางเลือกของเกษตรกรตัวจริงนะครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการส่งมอบรถไถดัดแปลงให้กับลูกค้า นะครับที่อำเภอชุมแพนะฮะก็จะว่ากึ่งชุมแพก็ไม่ใช่กึ่งชุมแพนะครับเพราะว่าออกจากแยกคอนสารมานิดนึงนะครับก็อยู่ที่เส้นทางหลวงหมายเลข 12 จาก น้ำหนาวไปที่ชุมแพ แล้วก็ไปที่ขอนแก่นนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมกันนะว่ารถไถดัดแปลงของช่างเนตรนะครับซึ่งมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ใส่รถผมมานี่แหละนะครับมาจากอุตรดิตถ์เมื่อเช้านี้ตอนนี้ก็มาถึงมือลูกค้าแล้วก็ประกอบติดตั้งยกเครื่องใส่ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ขายกันในราคา 30,000 บาทนะครับแล้วก็รวมค่าขนส่งอีก 3,000 บาทก็เป็น 33,000 บาทเอามาส่งถึงที่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปชมพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ ไปแล้วฮะลงจากรถแล้ว เข็นไปแล้ว ข้างทางเลย <laughs> นี่เอาลงจากรถนะครับประกอบ นี่น่าจะยกเครื่องใส่ก่อน น่ายกเครื่องใส่ก่อนแล้วใส่ทีหลัง ไม่ยากนะ เรียบร้อยยกเครื่องใส่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เป็น ยันมา TF เจ้าพลัง เจ้าพลังหรือเจ้าโลกทั้งเน็ต ใครเจ้าโลกเลย
เจ้าโลก
เจ้าโลกเนาะ เจ้าโลก105วิ่งชิวเลย เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวก็นู่นเลยฮะเดี๋ยวจะไป วิ่งโชว์ที่นู่นเลยถนนใหญ่นู่นแหละ ทางหลวงหมายเลข12เลย เอาเสือนะ <laughs> กลาง ทะเล
ตั้งแล้ว นะ นี่นะ
ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยหนึ่งซ้าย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 นี่มันขวาซ้ายทางซ้าย
นี่
หน่อย เออประมาณนี้อ่ะไปเลยเต็มหัวก่อน ค่อยไล่มาค่อยไล่มานะค่อยไล่มาค่อยไล่มานะเดี๋ยวค่อยไล่ ค่อยไล่เดี๋ยว
เราหาหัวมาใส่
ค่อยไล่มาไล่มา ไล่มาไล่มา
สองระบบ
ติดนี่
มา
ดึง
ใส่
ครับ
หาหัวใส่หน้าใส่
มาเลย
แล้ว
ตรงไหมนะ
เอียง
เอียงสายตาเอียง
เอียงหน่อยหนึ่ง
สายตาเอียง ไอ้นี่เป็น เบรกนอกนะครับเนี่ยเบรกนอกเบรกต่างหากนะ เบรกนอก เรียบร้อยทดสอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทดสอบวิ่งอีกทีนึง
มันจะตกร่องลองสถานตกร่อง ตั้งเครื่องใหม่ ลองถ้า ไม่ตกร่อง
ทดสอบวิ่งแล้วครับท่านผู้ชม
โอเคเครื่องแรง
ลองไหมไม่ลองลองไม่ลอง ใช้เลย ใช้เลยนะ
เปลี่ยนสี่ครึ่งก็ไหว
เนี่ยเรียบร้อยนะครับก็ติดตั้ง ยกเครื่อง ใส่ให้ติดตั้งเรียบร้อยทดสอบเรียบร้อยโอเค
จะเอาล้อกว้างอีกครับ กลับ เอาล้อนี้มาใส่นี่ใส่ข้างนี้แล้วครับเอาตัวต่อมากลับมาใส่นี้จะให้กว้างก็กว้างไปอีกหน่อย
ครับก็เรียบร้อยนะครับสรุปแล้ว ก็ถูกอกถูกใจกับลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณทุกครั้งทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางรวมไปถึงเพจ Facebook ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามในเพจ Facebook ของพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับจะมีทั้งแนวรถไถจะมีทั้งแนวตลกของผู้กองธรรมนัสนะครับท่านผู้ชมไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ